สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะกับแก้มมาแล้วจ้าพี่ใครเปรี้ยวปากใครเปรี้ยวปาก คนเมืองนอกก็จะวันนี้นานแล้วไม่ได้ยำเนาะยำขายก็ขายดีดีนะยำผลไม้ วันนี้ Vivi จะยำมาดูเลย อบแล้วอบกุ้งแล้ว ยำแอปเปิลเขียวสับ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 ก่อนนะ น้ำยำเตรียมแล้วแอปเปิลเขียวยำแอปเปิลเขียว ใส่กุ้งสด กุ้งสดนะคะ อบเมื่อกี้เอาใส่ถาดเข้าไปอบแล้ว แต่มันสุกแล้ว Vivi ไม่ <laughs> เห็นเพื่อนเขาทานอะไรนะ ที่มันกุ้งดิบอะเขาเรียก กุ้งแช่น้ำปลาแต่ Vivi ไม่ ไม่กินดิบ Vivi เลยไม่อบยำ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 กุ้งฝอย อันนี้ไม่ใช่กุ้งฝอยมาลอยน้ำตื้นรักคนอื่นสละเซินสละเซิน มาเลยไข่เปรี้ยวปากกับแก้มมาแล้วจ้า แอปเปิลเขียวกรอบกรอบปะสับสับ สับจั่วจั่วจั่วยำรวดเดียวน้ำยำเตรียมมาแล้ว ใครจะทำยำ ยำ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 ขายก็ดี อยู่บ้านเราเขาก็ทำนะ ยำผลไม้เนาะบ้านเรา ยำใส่กล่องกล่องยำจวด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  สับจั่วจั่วสับจั่วจั่วสับให้ขาดเลยชับชับชับ สับให้ขาดเลยชับชับชับเอาจะสับมือจะของเดอละฟาวหลาย สุดสวด กรอบกรอบแอปเปิลกรอบ นะคะชีวิตเมืองนอกไม่ไม่ไม่ใช่เมืองนอกนะเมืองไทยก็ขายยำผลไม้เหมือนกันนะ ไปดูเลยค่ะ ทุกวันนี้ โลกทันสมัยเขาขายยำยำผลไม้ นี่ก็จะนี่ละแค่ลูกเดียวก็ได้เยอะแล้วยำแอปเปิลเขียว มีวิตามินซีสูงแอปเปิลเขียวขนาด สาธุ ขนาดอ่ะ อ่าคุณหญิง จำชื่อท่านไม่ได้ แกบอกว่าเขาแก ตื่นขึ้นมาแกจะกินแอปเปิลเขียวหนึ่งลูก อืมไม่ใช่ ลูกสาวพระราชินีชื่อ ใช่ใช่คุณหญิงอุบลรัตน์หรือเปล่าเนาะ เนาะ บางคนในเมล็ดนี่เสร็จแล้วค่ะ จุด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 สับให้ขาดเลยชับชับชับไปเลยมีหอม ไปเลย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  สับให้ขาดเลยชับชับชับไป แอปเปิ้ลเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องมาใส่กุ้ง ปาดใส่กุ้งใส่มะเขือเทศ ปาดก็เป็นแต่เสียบแต่อบแล้วใส่ถาดเลย ปืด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 ปาดปาดปาดโพดโพบกโมบกปาดคือใส่เยอะแต่คือจะยำหมดเลยเหรอ กินไม่หมดก็ใส่ทัปเปอร์แวร์เอาไว้หรือยังไง ปาดขึ้นหลายแถบนี้ เนาะปืด มาเลยจ้ามาเลยจ้าแม่ค้าขายยำ ยำแอปเปิ้ลเขียวราดด้วย น้ำยำ พริก พริกพริกบางคนใส่ยำบางคนอยากใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ พริกหอมสด คนเลยน้ำยำ อุ้ยปืด ปืด ปืดเทเลยคนคนแน่คนแน่ อืบ อุ้ยคือเป็นแต่เปรี้ยวปากใช่ปะ คนหน่อยคนหน่อยโคเลโคเลซกลกซกลกซก ซกเล็กซกเล็กหน่อยคนให้แอปเปิลขึ้นมาเลยสิ ปาดไป ปาด ตัวเองซีดซาดเองค่ะยำแอปเปิลเขียวกุ้งสด หน้าตาอุ้ย วิวีน้ำลายแตกว่ามันหยัง <laughs> น้ำลายแตกแล้วค่ะรวดเร็วทันใจไหม อู้ ยำแอปเปิลเขียวกุ้งสดพัดยำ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  ยำแอปเปิล Green apple und Quitte grüne อุ้ยมาเด้อ กับแกล้มมาแล้วจ้าใครอยากได้สักถ้วยสักชามก็ มาเลยค่ะมายกไปเลยกับแกล้มมาแล้ว เปรี้ยวปากมากค่ะ มาเลยเพื่อน love love ทุกคนใครอยากหุ่นดีกินยำแค่นี้ เราไม่ต้องไปทานแป้งบางที ไม่ต้องสะสมแป้งไงคะกุ้งก็โปรตีนแอปแอปเปิลเขียวก็วิตามินซีสูงอยู่แล้วใช่ไหม ใช่ใช่ไปเลย หุ่นดีหุ่นสวยอย่าทาน แป้งเยอะอย่าทานข้าวเยอะบางคนทานสามมื้อเลย ไปเลยเปรี้ยวปากมาก